กลับ อย่างที่บอกนะครับ มอเตอร์เสียสองตัว ไอ้มอเตอร์เสียตัวเดียวเปลี่ยนทั้งสองตัวแต่ส่วนมากก็จะเสียใกล้เคียงกันพร้อมกันเพราะอีกตัวหนึ่งเสียอีกตัวก็จะดึงกระแสกันก็ มันต่อรวมกันไง มันไปถึงกันอยู่แล้วมีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งอีกตัวมีผลกระทบนิดหน่อยพอมันต่อเข้าไปหาเมนเดียวกันนะครับ อ่า ไม่ไป โอ้ยตายกันเรา อ่าต่อไปอีกอย่างครับ นั่นคือ เมื่อกี้ก็คือ fan coil เอฟ ซี ยู นะ หรือเรียกว่าคอยเย็น อีกอันหนึ่งนะอุปกรณ์สำหรับเครื่องปรับอากาศขนาดเล็ก เขาเรียกว่าคอมเพรสเซอร์อ่านี่ตัวสำคัญเลยนะคอมเพรสเซอร์ หัวใจของระบบปรับอากาศก็คือคอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์มีหน้าที่อะไรครับ มีหน้าที่ อัดไอน้ำยาให้มีความดันสูงขึ้น ความดันหรือแรงดันนะให้มีแรงดันสูงขึ้นอัดไอน้ำยานะครับอ่ะดูหน้าตามัน นะ นี่นะครับถ้าได้เห็นอันนี้คือคอมเพรสเซอร์ แบบลูกสูบ ใช้กันทั่วไปแพร่หลายนะครับมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบ จะเป็น hermetic นะฮะก็คือ ปิดสนิทนะด้วยการเชื่อมนะ คอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบนะครับนะ recuperating compressor อีกอันนึงนะฮะนี่คือคอมเพรสเซอร์แบบ โรตารี่นะโรตารี่คอมเพรสเซอร์จะมีกระเปาะหรือว่าถังแท้งอะไรอยู่ด้านข้างนี้ เป็นทางด้านท่อ low นะฮะท่อกลับมาท่อ high อยู่ตรงกลาง บางคนถามว่าเฮ้ยมันมีไว้ทำไรพี่ลดเสียงหรือเปล่าเป็น buffer หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ตัวนี้นะฮะจะทำหน้าที่นะฮะ ป้องกันไม่ให้น้ำยาเหลวกลับเข้าคอม นะครับป้องกันไม่ให้น้ำยาเหลวกลับเข้า หลักการทำงานยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกันในเรื่องคอมเพรสเซอร์ต่างหากมีข้อเรียนนะฮะสำหรับคอมเพรสเซอร์ ต่างหาก นะครับ มันดักไม่ให้น้ำยาเหลวเข้าไปใน คอมเพราะในคอมจะต้องไอน้ำยาเท่านั้นหรือที่เป็นแก๊สเป็นก๊าซเท่านั้นนี่ไงคอมเพรสเซอร์มาที่อัดไอน้ำยานะ จะพูดถึงน้ำยาต้องบอกสถานะมาด้วยว่าเป็นไอหรือเป็นของเหลวนะครับ นะนี่มีความดันสูงขึ้นนะอ่ะอีกชนิดหนึ่งคอมเพรสเซอร์แบบนี้ครับสูงสูงยาวๆนะ อันนี้ก็สำหรับแอร์ไม่ใหญ่มากโรตารี่นะเสียงเงียบนะอันนี้ก็แอร์ใหญ่อยู่แต่มันก็ค่อนข้างเสียงดังแล้วก็เปลืองเปลืองไฟนิดนึง แต่ตัวนี้นะทำมาเพื่อควบสองตัวรวมกันเลย ก็คือคอมเพรสเซอร์แบบ scroll นะหรือจะเรียก scroll ก็ได้นะครับ scroll หรือ scroll ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เดินได้ไกลหน่อย นะแต่ก็ราคาก็แพงขึ้นตามปกติแล้วมันมีระบบ safety อะไรหลายอย่าง relief วง relief valve อะไรพวกนี้ แบบ scroll นะฮะเห็นไหมคอมเพรสเซอร์จริงๆแล้วที่เห็นนี้คือมีอยู่สามชนิด ถ้ามีคนถามว่าคอมเพรสเซอร์มีกี่ชนิดตอบเลย ห้าชนิดครับ <laughs> แต่สำหรับเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กจะนิยมใช้กันอยู่สามชนิด อีกสองชนิดก็เป็นเครื่องปรับอากาศที่ใหญ่ขึ้นไป นะก็คือแบบ screw และ centrifugal นะจะใช้เป็นแอร์ใหญ่ หรือแอร์เป็น chiller ไปนะ chiller air cool chiller water cool ก็มีข้อให้เรียนนะเอาไว้กันพาดต่อไป นะ นี่อันนี้คืออะไรครับท่านที่เห็นนี้คืออะไรครับ อะไรเป็นส่วนลวด ทองแดงเออมวนมวน มันคือ cap tube หรือเรียกเต็มๆว่า capillary tube capillary tube นะครับทำหน้าที่อะไรครับ cap tube หรือ capillary tube นะครับทำหน้าที่ลดความดัน ของน้ำยาเหลวให้ต่ำลง ของน้ำยาเหลวด้วยนะเห็นไหมถ้าพูดถึงน้ำยาต้องบอกสถานด้วยเป็นน้ำยาอะไร น้ำยาเหลวให้ต่ำลงลดยังไงอ่ะอ่ามันมีตัวนี้ประกอบครับนี่ strainer เห็นไหม ตัวนี้นะ จะต่อไว้ก่อนเข้าก่อนระบบน้ำยาที่จะเข้าไปหา fan coil นะถ้าเป็นแอร์ไม่ใหญ่มากนะแอร์ใหญ่มากก็จะใช้พวก expansion valve นะครับแต่ทีนี้แอร์เล็กก็จะใช้นี่นะ cap tube บางทีก็จะใช้ orifice นะในในในภาพคุณจะเห็นเป็น cap tube นะตัวเส้นนี้เส้นลวดนี่งด ขดกันอยู่ตรงนี้